ลงมาหรือยังยังไม่เห็นนะคะมาต่อยสีอะไรมาต่อยอยู่โรงเรียนบ้านกกตูม
มาดูค่ะดู
อยู่ทางนู้น
ตั้งขบวน ตั้งขบวน
ครับสำหรับการแข่งขัน กีฬากีฬานักเรียนกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดงหลวงตอนบนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564วัน
กองอำนวย
ขบวนยาวเลยนะคะ
นี้กำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
ดู
กลุ่มตัวแทนนักกีฬานะครับจากโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายบัดนี้ได้อยู่ทางเบื้องหน้าแห่งประลัมพิธีพร้อมที่จะประหัตประหารกันด้วยความรักความสามัคคีแล้ว
ขบวนยาว กว้างค่ะโรงเรียน ค่ะ
โอ้ยว่าเป็นตาย่านค่ะปลาลัด
ดู
แน่นอนครับ และโอกาสต่อจากนี้ไปนะครับขออนุญาตได้นำทุกๆโรงเรียนนักกีฬาทุกๆโรงเรียนนะครับได้เข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดก่อนที่เราจะได้ทำการแข่งขันกีฬาเพื่อสานสมรรถภาพทางไมตรี
เรียงแถวหน้ากระดานเลยนะคะ ยาวมาก
ค่ะ
นะร่วมกันในวันนี้นะครับ ครับลำดับนี้ท่านประธานเดินทางมาถึงแล้วท่านคณะครูผู้บริหารกลุ่มเครือข่ายพร้อมทั้งตัวแทนจาก
โรงเรียนบ้านป่าไม้ สุดแล้ว ดู โอ้โห
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับขออนุญาตนำสู่พิธีการแล้วก็ขออนุญาตเล่ากำหนดการคร่าวๆดังต่อไปนี้นะครับ
ไปดูค่ะ นางรำ
ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับผมจะได้เชิญประธานขึ้นแท่นรับฟังคำกล่าวรายงานนะครับนักกีฬาจะได้ทำความเคารพประธานเพลงมหาฤกษ์ดังขึ้นหลังจากนั้น ท่าน หลังจากนั้นนะครับตัวแทน คณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับคณะครูจะลงสู่สนามนะครับยืนตั้งแถวทางด้าน
อันนี้โรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนตชดการ 5ค่ะ
หน้าท่านประธานนะครับ
ตชดการ 5จะรำบอกคะ
ตัวแทนนักกีฬาครับธงชาติก็จะ
จะรำเวลาไหนคะนี่
สู่ยอดเสาในช่วงนั้นจะมีบรรเลงเพลงดุริยางค์นะครับเพลง
ไม่ทราบเนาะนี่ก็แต่งตัวกันค่ะก็แต่งตัวรำนะคะ
ชาติไทยนะครับจากโรงเรียนเขาวงวิทยา หลังจากนั้นท่านประธานจัดการแข่งขันก็จะกล่าวรายงานนะครับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ต่อท่านประธานท่านประธานกล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งกล่าวเปิดงานในช่วงที่ท่านประธานกล่าวเปิดงานเสร็จแล้วนั้นนะครับจะได้
โรงเรียนกลการ 5 นี่น่ารักจังเลย เห็นไหม อันนี้แม่ผู้ใหญ่ค่ะ
ลั่นฆ้องมหาชัยนะครับพร้อมทั้งจุดพลุจุดตะไลเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่างานกีฬาการแข่งขันกีฬาเครือข่ายของพวกเราได้เริ่มขึ้นนะครับหลังจากนั้น
ไปดูกันค่ะ ไปดูกองอำนวยการกันค่ะ โอ้โหคนเยอะแยะเลยค่ะ
ตัวแทนนักกีฬาก็จะเคารพธงกีฬาโรงเรียนนะครับแล้วก็เคารพธงสีธงกีฬาโรงเรียนนะครับ แล้วก็บรรเลงเพลงราวกีฬานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการวิ่งคบเพลิงของนักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับแล้วก็มีนักกีฬาอาวุโส
อันนี้คือกองอำนวยการนะคะ
นะครับตามลำดับที่การแข่งขันกีฬาเรามีนะครับ
ค่ะ
ครับลำดับนี้พร้อมแล้วนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับขึ้นแท่นรับการเคารพจากนักกีฬาลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเปลื้องเชื้อเมืองแสนครับ
อันนี้ก็คือถ้วยรางวัลค่ะ
รองประธานเครือข่ายกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาดงหลวงตอนบนในนามประธานในพิธีขึ้นแท่นรับฟังคำกล่าวรายงานรับการเคารพครับ
ถ้วยรางวัล
เคารพท่านประธานนักกีฬา
อันนี้คือท่านผู้ชมแล้วก็แม่ค้าค่ะ มีของขายหลายอย่างมีน้ำมี ขนม นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมี ลูกชิ้นแล้วก็น้ำ นี้จะมีมะม่วงนะคะ
มะม่วงค่ะ3 รส20 บาทจ้ามะม่วงมัน20 บาทจ้า
แล้วนี่ก็แตงโมค่ะ
ขายไม่แพงค่ะแตงโม5 บาทค่ะ
จบคลิปก่อนนะคะ